Andy
MommyMod
I love you, Mom.
Mommy loves you too, Andy.
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ครูมดจะพาพวกเราไปออกกำลังกายกันนะคะ แล้วก็เรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆไปด้วยค่ะ ออกกำลังกายภาษาอังกฤษเรียกว่าอะไรคะแอนดี้
Exercise?
ใช่ exercise เนี่ยสามารถพูดได้ว่า we will do exercise หรือว่า we will exercise ก็ได้ วันนี้เราจะออกกำลังกายด้วยวิธีอะไรกันดีคะ วันนี้เราจะออกกำลังกายด้วยวิธีอะไรกันดีคะ
We're just gonna jog around the neighborhood.
ใช่แล้วค่ะ การไปจ็อกกิ้งเราจะใช้คำว่า go jogging we will go jogging around the neighborhood ก็คือวิ่งรอบหมู่บ้านนั่นเอง หมู่บ้านจัดสรรเราไม่เรียกว่า village นะคะ เราใช้คำว่า neighborhood ก็ได้ หรือว่า community ก็ได้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปวิ่งกันเลยค่ะ
My stomach hurts
เป็นไงบ้าง คะแอนดี้
from running.
How are you feeling right now?
Feel good but sweaty and tired.
So are you exhausted?
Yeah.
เวลาเราออกกำลังกายมาเหนื่อยๆเราจะพูดคำว่า exhausted หรือว่า tired ก็ได้นะคะ ถ้าเหงื่อออกมากๆใช้คำว่า sweaty ว่าไงคะ
Also outran a car. Also outran a car.
โอ้แอนดี้วิ่งแซงรถได้ด้วยเหรอ
Yeah.
ก่อนที่เราจะไปหาน้ำดื่มกันวันนี้นะคะ อยากจะมีอะไรฝากบอกทุกคนไหม เกี่ยวกับเรื่องการออกกำลังกาย
Uh, you should exercise every day because it'll make you healthier, like stronger.
ใช่แล้วค่ะ อย่าลืมออกกำลังกายกันนะคะ บ๊ายบาย
แอนดี้
MommyMod
I love you, Mom.
Mommy loves you too, Andy.